ถ้าเทียบกับปีรถผมถือว่าคันนี้ยังวิ่งน้อยนะครับ คันนี้เนี่ยรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ปีนี้ สองพันยี่สิบห้า ใช่ไหมก็ผ่านการใช้งานประมาณ แปด ปีนะครับ กับเลขไมล์เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะครับ ซึ่งถ้าเผื่อว่ามาตรฐานเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับ ปีหนึ่งสองหมื่นโล แปด ปีต้องมีแสนหกใช่ไหมครับ แต่คันนี้แค่แสนหนึ่งกว่านะครับ ถือว่ายังค่อนข้างน้อยด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคันนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ ออปชั่นมาเต็มๆล้นๆอีกแล้วนะ อ่า แล้วสีก็เป็นสีโดดเด่นที่เปิดตัวจากตัวค่าย ฟอร์ด เอเวอร์เรสต์ นะครับ ที่สำคัญเป็นรุ่น Top of the Line ด้วยนะครับ โฟร์ wheel drive เลย อ่า ออปชั่นเนี่ยหลังคาแก้วมาให้แบบนี้นะครับ เบาะแถวสามปรับไฟฟ้านะ หรือจะเป็นตัวฝาท้ายที่เป็นไฟฟ้าใช่ไหมครับและยังไม่พอต้นตาลก็มาตกแต่งให้มีความเท่สปอร์ตนะครับ ตามสไตล์อเมริกันออฟโรดของทางเจ้า ฟอร์ด เอเวอร์เรสต์ แบบนี้ด้วยนะครับ อ่า อ่ะ เรามาดูดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยมันจะน่าใช้ขนาดไหนนะครับ ออปชั่นจะจัดเต็มขนาดไหนนะครับ และของแต่งมันมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้า นี่จะหมุนตั้งให้ใหม่นะครับ เป็นทรงพินาศใหญ่ๆเต็มๆแบบนี้นะครับ กระจังหน้าเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับ เป็นสไตล์มาร์คโครเมียมมัสแตงได้ไฟ daytime บนล่างมาด้วยนะครับ ยังไม่หมดนะครับ สเกิร์ตหล่อๆนะครับ หน้าหลังนะครับ เป็นงานเท่ๆนะครับ ขนาดใหญ่มาพร้อมไฟ daytime อีก สี่ ดวงให้ด้วยนะครับ พร้อมสี two-tone แบบนี้ แอบบอกเลยว่าลงตัวสุดๆนะครับ และรถจะโทรมหรือไม่โทรมนะครับ ผมชอบดูไฟหน้า ถ้าไฟหน้าแบบใสๆไม่ค่อยมีรอยสะเก็ดหินนะครับ อันนี้คือไม่ได้ผ่านการวิ่งใช้งานมาหนักๆนะครับ หรือว่าจอดในร่มตลอดแน่นอนเห็นไหมไฟหน้าเขาแบบใสปิ๊งๆแบบนี้นะครับ ถัดมาล้อแม็กนะครับเดิมๆมาจริงๆก็สวยนะเขาเปลี่ยนมาแล้วนะอ่าเป็นลายฮัมเมอร์นะครับ แต่ว่าแอบจะมีลงมีรอยนิดหน่อยนะครับ ส่วนตัวชอบอะไรนี้มากกว่า แล้วก็อยากให้ลูกค้าได้ของใหม่ไปทั้งหมดนะครับ อย่างเช่นล้อใหม่ยางใหม่นะครับ ก็เลย โอเค ตัดใจนะครับ เดี๋ยวมาใส่มือสองกันดีกว่า แล้วก็ใส่ชุดใหม่ให้เขาดีกว่านะครับ นี่เป็นล้อเขากวางขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับ สีดำขลิบเงิน พร้อมยาง เอ ที เบิกใหม่ใช้กันยาวๆนะครับ นี่ แล้วก็อันนี้นะครับคิ้วล้อ สาม นิ้วติดตั้งมาให้เรียบร้อยแบบนี้นะ ถัดมานะครับด้านข้างบันไดข้างจากโรงงานนะครับสติกเกอร์เนี่ยขาดไม่ได้นะ ผมชอบติด เพราะว่าทำให้รถมีความดูโดดเด่นมากขึ้นเนาะ เป็นสไตล์เหมือนพวกเมกาล็อบรถอ่ะ เหมือนพวกรถปีนป่ายรถขึ้นเขานะครับ ประมาณนี้นะ และหลังคาก็ทำสีดำ top black ให้ด้วยนะครับ มาทำมาหลังกันดีกว่านะครับ ไฟท้ายคันนี้พิเศษไหมอันนี้ผมเปลี่ยนมานะครับ เป็นสไตล์ แอล อี ดี มาให้นะครับ ก็มีความโดดเด่นมากขึ้น เขาเรียกว่าตัว Full แอล อี ดี นะ ทั้งไฟเบรก ไฟหรี่ ไฟเลี้ยว ไฟถอยนะครับ ให้ แอล อี ดี มาหมดเลยนะครับ เส้นสายก็มีความสวยงามมากขึ้นเนาะ และมาพร้อมกับตัวคาดกลางแบบนี้นะครับ ที่เขียนคำว่า EVEREST นะครับ เวลาเปิดไฟหรี่จะมีสีขาว และเวลาเหยียบเบรกจะได้สีแดงด้วยนะครับทำให้รถมีความโดดเด่นมากขึ้น แล้วก็ปลอดภัยไงเวลาเหยียบเบรกใช่ไหมครับ และด้านล่างนี่ชุดนะครับสเกิร์ตขนาดใหญ่พร้อมตัวปลายท่อคู่นะครับ ก็บอกเลยว่าจัดเต็มให้อยู่แล้วนะครับ นี่นะครับยังไม่หมดนะ ระบบ โฟร์ wheel drive ที่เขามีมาให้จากโรงงานนะครับ สามารถเลือกการขับขี่ได้แบบหลากหลายโหมดเลยนะครับ และออปชันที่ขาดไม่ได้นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้า รวมถึงตัวเบาะแถวสามที่มีการปรับไฟฟ้านะครับ ซึ่งวันนี้ค่ายอื่นยังไม่มีนะจ๊ะ สะดวกสบายมากเลยนะครับ และภายในรุ่นท็อปคันนี้เนี่ยบอกเลยว่า ออปชั่นมาเยอะมากนะครับ และโทนเนี่ยบอกเลยว่าข้างนอกนะครับดุดันภายใน luxury สุดๆนะ พอได้โดนพอเป็นสีครีมแบบนี้นะครับ แล้วก็ออปชั่นคือปรับไฟฟ้าถึงคู่หน้าด้วยนะครับ ยังไม่หมดนะ หลังคาแก้ว panoramic นะครับที่ให้ความโปร่งโล่งสบายนะครับ วันนี้ค่ายอื่นก็ยังไม่มีเช่นกันนะครับ แถมเปิดปิดได้อีกต่างหากนะ ถัดมานะครับด้านหน้าพวงมาลัยเนี่ยจัดเต็มนะครับ multifunction ถึง สี่ ระบบนะครับ พร้อม cruise control ที่มีความล็อกความเร็วได้แบบง่ายดายนะครับ รวมถึงเลขไมล์ที่ไม่เยอะนะ อย่างที่บอกไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกว่ากิโลเท่านั้นนะครับ เป็นไมล์แท้ๆนะ ไม่มีการกลับไม่มีการกอนะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยภายในสะอาดสะอ้านไม่โทรมนะครับ หน้าจอ touch screen มาจากโรงงานแบบนี้ ระบบ โฟร์ wheel ที่มีการเลือกขับขี่ถึง สี่ โหมดนะครับ โหมด normal นะครับ โหมดฝนตกถนนลื่น หรือเป็นโหมดทะเลทราย แล้วก็โหมดร็อกคือขึ้นเขาปีนป่ายแบบจัดเต็มหนักๆนะครับ หรือจะเป็นนะครับระบบช่วยลงเขาอ่ะขึ้นแล้วต้องลงใช่ไหมครับ ลงเขาก็มีนะ เวลาเรากดไว้หนึ่งครั้งเนี่ยอ่าสามารถปล่อยเบรกปล่อยคันเร่งได้เลยนะครับ รถจะมีการดึงให้เองนะครับ เพราะว่าระบบนี้คือใช้งานมาแล้วนะครับ ดีมากๆนะ คือบางครั้งเนี่ยรถมันเอียงโยนไปโยนมาแล้วก็มีการเข้าโค้งนะครับ ในเวลาใช้งานแบบในเขาอะเรากะเบรกไม่ถูก แต่ว่าตัวรถเนี่ยจะมีการนะครับการระยะเองว่าควรต้องเบรกเท่าไหร่นะครับ มีการดึงตัวเบรกเองดีมากนะครับ คือแบบปลอดภัยสุดๆอ่ะเออผมก็เลยแบบชื่นชมว่าระบบนี้ควรมีนะสำหรับรถที่เป็น โฟร์ wheel drive นะครับยังไม่หมดนะครับ ระบบการลื่นไถลก็มีมาให้นะครับ เป็นมาตรฐานแล้วก็ระบบ diff lock ไฟฟ้าอันนี้ก็ชื่นชอบ คือถ้าเผื่อว่าเราไปลุยใช่ไหมครับ แล้วรถมันติดหล่มนะครับอ่ามาตรฐานรถธรรมดาเนี่ย ถ้าติดหล่มแล้วหรือว่าแขวนเนี่ยล้อมันจะหมุนแค่ข้างเดียวนะครับอีกข้างหนึ่งมันจะไม่ไปใช่ไหมครับแต่ถ้าเผื่อว่ากด diff lock นะครับมันจะมีตัวล็อกตรงกลางฟกนะครับแล้วก็ล้อจะหมุนพร้อมกันถึงแม้ล้อข้างนึงจะลอยอยู่ก็ไม่สนนะครับเพราะล้ออีกข้างหนึ่งก็จะไปได้ อันนี้เขามีมาให้จากโรงงานเป็นมาตรฐานเลยเจ๋งไหมเออนะครับส่วนเครื่องยนต์นะครับนี่เลยแรงขาดอยู่แล้วนะครับ สามจุดสอง นะครับเครื่อง ห้า สูบ สามพันสองร้อย ซีซีนะครับและได้แรงม้าสูงสุดถึง สองร้อย แรงม้าเนี่ยทำให้เราขึ้นเขานะครับหรือว่าอยากจะแซงรถนะครับก็แซงขาดทำให้เราปลอดภัยอุ่นใจด้วยเผื่อว่าบางทีเป็นไงฮะพาครอบครัวไปแบบเต็มคันน่ะจะแซงรถหนึ่งคัน ตามต่างจังหวัดอะมันแค่ถนนสวนงี้ใช่ไหมไม่พ้นเป็นไงฮะอันตรายนะครับแต่ถ้าเผื่อว่าเครื่องแรงเนี่ยเราอุ่นใจกว่าแน่นอนนะครับและสุดท้ายนะครับอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญก็คือโครงสร้างตัวรถนะครับถ้าเผื่อว่าผ่านการชนหนักพลิกคว่ำมาเนี่ยผมว่าเป็นรถที่ไม่น่าเล่นแล้วกันนะเพราะว่าบางทีเนี่ยเรามีการซ่อมแซมมาให้เหมือนจริงนะฮะหรือว่าซ่อมแซมมาให้แบบใช้งานได้จริงเนี่ยแต่ว่าบางทีนะครับแชสซีบิดไปแล้วนะครับตัวปีกนกปีกนกเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมนะครับทำให้รถบางทีกินซ้ายกินขวาแล้วก็ทำให้เราเนี่ยหงุดหงิดรำคาญใจใช่ไหมครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยโครงสร้าง body สวยจัดเลยนะไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำนะครับรวมถึงด้านหน้านะครับด้านข้างและรอบคันนะครับบอกเลยว่าสวยจัดอีกแล้วนะครับมามาฟังราคาค่าตัวน้องคันนี้ดีกว่านะครับออกห้างประมาณล้านเจ็ดกว่านะไม่รวมของแต่งนะครับแต่วันนี้ราคาสบายกระเป๋านะครับเพราะผมเสนอขายเพียง หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับประหยัดไปแล้ว หนึ่งล้านบาทคุ้มค่าหรือยังนะครับใครมองหารถเจ็ดที่นั่งสักหนึ่งคันนะครับค่านี้ผมบอกเลยว่าออปชั่นมาเต็มมากนะครับแล้วก็เป็นรถที่ยอดนิยมมากๆด้วยนะครับสุดท้ายถ้าเผื่อว่าอยากซื้อเงินผ่อนก็ผ่อนได้เรามีบริการไฟแนนซ์นะครับให้ทุกที่ทั่วประเทศเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็ถ้าซื้อต้นตาลต้องได้รถแต่งเข้มมีสไตล์กว่าใครๆแน่นอน